ในนิทานเรื่องไก่โต้งชวนตื่นเช้า ณ หมู่บ้านแสงตะวัน ไก่โต้งคนสวยมักจะตื่นแต่เช้าเพื่อมาทักทายดวงตะวันเสมอ
ดวงตะวันสีส้ม วันนี้ท่านช่างสดใสจังนะจ๊ะ
สวัสดีไก่โต้งเจ้าตื่นเช้าเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆของเจ้าไปไหนกันหมดล่ะ
ยังไม่มีใครตื่นนอนเลยท่าน
ตื่นสายอย่างนี้ก็ไม่รับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าเลยนะ
เราก็อยากให้ทุกคนตื่นเช้า แต่เราไม่รู้จะทำยังไงดี
เจ้าก็ลองชวนเพื่อนๆดูก่อนสิ
จริงด้วย ขอบคุณท่านมากท่านละนาง พบกันใหม่พรุ่งนี้นะท่าน
เมื่อดวงตะวันลอยสูงขึ้นไปบนฟ้าแล้ว ไก่โต้งก็เริ่มเดินไปชักชวนเพื่อนๆที่บ้าน
คุณหมีตื่นนอนหรือยัง สายแล้วนะ
อ้าวเพิ่งตื่นตอนพักเที่ยงนั่นเหรอข้าไม่รู้จะรีบตื่นไปทำไม
ตื่นมารับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้ายังไงล่ะท่าน
อากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใส เมฆกระจายภูเขาลอยเต็มฟ้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งส่องแสงลงมา ตื่นกันเถิดนะอย่ามัวหลับเลย
ก็น่าสนใจดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะลองตื่นแต่เช้าดูแล้วกัน
หลังจากชวนคุณหมีแล้ว ไก่โต้งก็เดินไปชวนคุณกระต่าย
คุณกระต่ายตื่นนอนหรือยัง สายแล้วนะ
ตื่นแล้วจ้าตื่นแล้ว แต่ตื่นตอนท่านเรียกนี่นะ เราไม่รู้จะรีบตื่นไปทำไม
ตื่นเช้าขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์ยังไงล่ะท่าน
อากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใส เมฆกระจายภูเขาลอยเต็มฟ้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งส่องแสงลงมา ตื่นกันเถิดนะอย่ามัวหลับเลย
ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองตื่นแต่เช้าดูนะ หลังจากชวนคุณกระต่ายแล้ว ไก่โต้งก็ยังเดินไปชวนคุณหมู
คุณหมูตื่นนอนหรือยัง สายแล้วนะ
ตื่นแล้วเพิ่งตื่นตอนท่านเรียกนี่แหละ เราไม่รู้จะรีบตื่นเช้าไปทำไม
ตื่นเช้าขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์ยังไงล่ะท่าน
อากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใส เมฆกระจายภูเขาลอยเต็มฟ้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งส่องแสงลงมา ตื่นกันเถิดนะอย่ามัวหลับเลย
ก็ได้ พรุ่งนี้เราจะลองตื่นเช้าดูนะ
หลังจากชวนคุณหมูแล้ว ไก่โต้งก็ยังเดินไปชวนคุณลิง
คุณลิงตื่นนอนหรือยัง สายแล้วนะ
ตื่นแล้ว เพิ่งตื่นตอนท่านเรียกนี่แหละ เราไม่รู้จะตื่นเช้าไปทำไม
ตื่นเช้าขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้ายังไงล่ะท่าน
อากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใส เมฆกระจายภูเขาลอยเต็มฟ้าพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งส่องแสงลงมา ตื่นกันเถิดนะอย่ามัวหลับเลย
อืม น่าสนใจนะ พรุ่งนี้เราจะลองตื่นเช้าดู
หลังจากชวนคุณลิงแล้ว ไก่โต้งก็ยังเดินไปชวนคุณม้า
คุณม้าตื่นนอนหรือยัง สายแล้วนะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วล่ะเพิ่งตื่นต่อหน้าเมฆนี่ละเราไม่ได้ตื่นเช้ากันนะ
ตื่นเช้าขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้ายังไงล่ะท่าน
อากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใส เมฆกระจายปุยขาวลอยเต็มฟ้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งส่องแสงลงมา ตื่นกันเถิดนะอย่ามัวหลับเลย
น่าสนใจดีนะ พรุ่งนี้เราจะลองตื่นเช้าดู
หลังจากไก่โต้งได้ชวนเพื่อนๆทุกคนแล้ว ซึ่งทุกคนต่างก็จะตื่นเช้าตามคำชวนของไก่โต้ง เช้าวันรุ่งขึ้น ไก่โต้งก็มาขันปลุกเพื่อนๆ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเช้าแล้วจ้า ตื่นได้แล้วจ้า
เพื่อนทุกคนต่างก็เปิดประตูออกมายืนหน้าบ้านของตน
โอ้โห อากาศเย็นสดชื่นจังเลย
จริงด้วยสิ เราไม่เคยตื่นขึ้นมาหายใจ เอาอากาศสดชื่นแบบนี้เข้าปอดกันเลยนะ
แบบนี้ไงที่เขาเรียกว่าอากาศบริสุทธิ์ละ
แล้วเราจะทำไงต่อไปดีล่ะ ข้าไม่เคยตื่นเช้าแบบนี้มาก่อนเลยนะ
เดี๋ยวเรามาวิ่งออกกำลังกายพร้อมกันดีกว่า
วิ่ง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 ไปให้อารมณ์แจ่มใส วิ่ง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 ไปให้จิตใจเบิกบาน วิ่ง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 ไปให้สุขภาพดี วิ่ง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 ทุกวันให้ร่างกายแข็งแรง
ไก่โต้งชวนเพื่อนวิ่งออกกำลังกายขึ้นมาบนภูเขาเตี้ยๆใกล้หมู่บ้าน
ฉันพาทุกคนมาดูสิ่งที่สวยงามที่สุดยามเช้า ตอนนี้ทุกคนหลับตาก่อนนะ เอาละลืมตาได้
โอ้โห ดวงตะวันสีส้มกลมโต
ดวงตะวันยิ้มทักทายพวกเราด้วย
เราไม่เคยเห็นอะไรที่สวยงามอย่างนี้มาก่อนเลย
เป็นเพราะทุกคนไม่เคยตื่นเช้าเลยนะสิ
ต่อไปไก่โต้งช่วยขันปลุกพวกเราทุกเช้าได้ไหมจ๊ะ
ด้วยความยินดีเลยจ้า
ยินดีด้วยนะไก่โต้งที่ชวนเพื่อนๆตื่นเช้ากันได้
พวกเราโบกมือบายบายดวงตะวันกันเถอะ
พวกเราจะ มาพบท่านทุกวันเลยนะจ๊ะ และแล้วทุกเช้าในหมู่บ้านแสงตะวัน ก็จะมีเสียงไก่โต้งขันปลุกเพื่อนๆ ให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันแต่เช้า ทุกคนจึงมีสุขภาพแข็งแรงเพราะได้รับอากาศบริสุทธิ์นั่นเอง เด็กๆล่ะคะ ตื่นเช้ากันทุกวันหรือเปล่า
เอกเอกเอกเด็กๆจ๋าตื่นนอนกันเถอะต้องรีบไปโรงเรียนแล้วจ้า
อ่าขอเสียงปรบมือ ค่ะ ค่ะเด็กๆ